สำหรับซมซานของ Loso นะครับ ถ้าหลายๆ คนติดตามเพจ TeTae Rock You นะครับ จะรู้ว่าผมเนี่ยชอบพี่เสกมากๆ ตั้งแต่เริ่มเล่นกีตาร์นะครับ แล้วพี่เสก Loso เนี่ยเป็น rock star แห่งเมืองไทยอันดับต้นๆนะครับ ที่มีความสามารถมีฝีมือทุกอย่างคือของจริงครับ แล้ววันนี้ดีใจมากที่จะมาร่วมเล่นเพลงซมซานซึ่งเป็นผลงานเพลงอมตะในอัลบั้ม Entertainment ซึ่งอัลบั้มนี้ยอดขายทะลุ 2 ล้านตลับนะครับ เล่นกับมือกีตาร์หลายร้อยคนนะครับ บนสนามแห่งนี้นะฮะ วันนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็จะเก็บเป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยครับผมสำหรับซมซานในครั้งนี้ฮะ
ตีคอร์ดพร้อมกันครับตีคอร์ดพร้อมกันเลย
เอามาคอร์ด C
C C เออ
มาคอร์ด D ครับ
ดีครับดีครับ
One two three four
เชื่อแน่ว่าทุกคนร้องได้ครับร้องได้
ลุกขึ้นยืนดีดกีตาร์ก็ได้นะฮะ <laughs> เย้
เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยล้อมทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล
เดี๋ยวพี่เสกมาเองนะเนี่ย ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมล
หยุด slot machine ครับ
ม ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจ เต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ เอามาช่วยกันร้องด้วยเลย
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา
ครูไทยนิยมสุดยอดเลยครับ
โลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
ชูกีตาร์กันมายกตามจบเสียงเพลง
ไปเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า
ท่านประหลัดสุดยอดเลยครับท่านประหลัดสุดยอดเลยครับ
โยกได้โยกดู
ไปเราลงไปข้างล่างดีกว่า
นักร้องและนักดนตรีของเราลงข้างล่างแล้วนะครับ เดินไปหาท่านประหลัดแล้วครับ ท่านแพทย์หญิงวรรณีวัฒนาครับ
มาช่วยกันครับ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
ขอเสียงห น่อยครับ
เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ yeah เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย ให้คอยนานๆมันสงสารรู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ yeah เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน ไหนคนที่อยู่ในบริเวณนี้ส่งเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ ส่งเสียงอีกที ขอบคุณครับขอบคุณครั
สุดยอดเลยครับสุดยอด
บ
สุดยอดของสุดยอดเลยครับ ที่สุดเลยครับ